กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่เกมเอ่อ Wuthering Waves นะครับนะอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ไม่รู้มันคลิปสั้นมาก็น่าจะสั้นอยู่ <laughs> ไอ้ก็วันนี้ผมมาอยู่แบบแถวแถวเรียกว่าแถวไหนนะ แถวใกล้ๆเมือง จินโซจินหูจินซูหมูเรียกยากเกินนะครับภาษาจีน ทับศัพท์มานะครับ แถวๆนี้ครับที่เป็นเหมือนติดทะเลนิดนึงนะครับเดินตีเล่นมานะครับนะมันจะมี เอ็น พี ซี กับกล่อง <laughs> เรียกว่าเป็นสถานที่ที่มีกล่องเยอะมากเลยนะครับ แต่พอเราเข้าไปคุยเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะครับนะอ่ามันจะมีกล่องหลายๆแบบเนี่ยกล่องใหญ่กล่องเล็กเปิดไม่ได้ครับ ก็เขาจะมีกิจกรรมให้เล่นเรียกว่าคุยกับ เอ็น พี ซี ซะมากกว่านะครับนะเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อจะให้ส่งปลานะครับนะเรามีปลาอ่าเท่าไหร่นะครับมาก็ไม่ได้ขอโทษ <laughs> กดไปไปคือมันจะให้ปลาประมาณห้าชิ้นนะครับ ใช้ปลาประมาณห้าชิ้นนะปลาก็หาได้ทั่วไปตามแหล่งน้ำครับเรียกเรียกว่าไอเนื้อปลาที่เราว่ายน้ำเก็บกันมาเนี่ยใครเผลอเก็บมาก็เอามาใช้ตรงนี้ได้นะครับนะเนี่ยปลาพวกนี้เก็บปลาเนี่ยมันจะได้เนื้อปลามานะครับแล้วก็เอามาให้ เอ็น พี ซี ตรงนั้นนะครับนะแต่คิดว่าน่าจะจำกัดวันละสองครั้งมั้งเพราะว่าผมกดกล่องไปแล้ว มันจะมีกล่องตรงนี้หนึ่งอันที่ผมกดไปกับกล่องมุมนี้นะครับนะผมคิดว่าน่าจะวันละสองอันมั้งนะครับนะก็ใช้เนื้อปลาห้าชิ้นต่อสองกล่องเรียกว่าประมาณนั้นนะมั้งที่ผมจะเก็บหมดแต่ส่วนของที่ได้อะไรผมไม่แน่ใจว่ามันมันได้อะไรมากไป <laughs> ได้เยอะเปล่าเพราะจำได้ว่าไอ้กล่องเนี้ยผมมีมีได้เพชรแต่ไอ้กล่องที่ติดกับตรงอันเนี้ยเป็นกล่องทองนะแต่ว่ามันมันไม่ได้ของนะครับ มันอาจจะมีสุ่มมันไม่เรียกว่าสุ่มหรอกอันมันอาจจะมีตายตัวแหละแต่เราแค่ไม่รู้ว่าอันไหนแต่สถานการณ์มันก็คือการสุ่มนั่นแหละก็มีกล่องเยอะแยะครับนะก็ว่างๆก็แวะมาครับวันละสองกล่องนะครับนะผมคิดว่าไม่แน่ถ้าเราลองสลับเวลาดูมันจะมีผลไหมเนี่ยอ่าอ่าผมลองสลับไปสองวันเลยอ่ะอยากรู้ว่ามีผลไหมโอเคนี่ไม่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยโอเค close today what about tomorrow มาพรุ่งนี้นะเขาบอกอ่าประมาณนี้โอเคเขาบอกให้มาพรุ่งนี้อาจจะเป็นเวลาจริงหรือเปล่านะครับนะไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ลองข้ามเวลาเล่นๆนะแต่ดูแล้วจะไม่ช่วยอะไรอ่าไหนลองพรุ่งนี้สิ แต่ข้ามเวลามาข้ามมาสองวันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ใช่ไหม อ่าไม่ช่วยสงสัยน่าจะเวลาจริงแล้ว อ่าก็นะครับอย่าลืม นะอ่าอันนี้คงไม่ทำให้ดูว่าเปิดกล่องไงมันก็แค่เปิดกล่องนะคุณจะดูอะไรนะเปิดกล่องนะครับก็ไปว่าเก็บปลามาแล้วก็มาแถวๆนี้ครับมาเปิดกล่องนะครับใช้ปลาสองชิ้นนะครับ เอ้ยใช้ปลาห้าชิ้นนะครับมาแลกหนึ่งกล่องนะครับหนึ่งวันเปิดได้สองครั้งนะครับก็สุ่มเอา นะครับนะก็ถ้าจะสุ่มหมดถ้าจะเอาทุกกล่องก็น่าจะใช้เวลา กี่วันนะหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดมั้ง นับไปที หนึ่ง อ่าตรงตรงด้านหน้าผมจะมีหนึ่งกล่องอันนี้สองกล่องอันนี้ตรงนี้สามกล่องตรงนี้สี่กล่อง นะครับห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดเออถูกแล้วนะครับนะหมดแล้วใช่มีสิบเอ็ดกล่องทั้งหมด มีประมาณสิบเอ็ดกล่องใช้เวลาหนึ่งวันต่อสองกล่องก็ ห้าวัน ห้าวันกับอีกหนึ่งกล่องอะมั้งนะประมาณนี้นะเออน่าจะประมาณนั้นครับก็กับปลาประมาณผมคิดว่ารอบละรอบละสิบไปสองรอบนะ ได้สองรอบก็สิบชิ้นอ่าทีละสิบชิ้น อ่าห้าวันนะครับประมาณห้าสิบชิ้นได้มั้งห้าสิบชิ้นแล้วก็ห้าสิบห้าชิ้นอ่าแถมมีกล่องด้วยกล่องเศษที่เหลือ ก็น่าจะครบแล้วนะครับแต่ว่าใช้เวลา หลายวันอยู่ก็ เป็นกิจกรรมในเกมที่ใช้เวลาจริง <laughs> โคตรหลายวันเลยโอ้ my god นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ได้ตลอดชีวิตนะถ้าคุณมีข้างบนอีกเปล่าวะผมขอเช็คก่อน นะครับนะก็คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณเท่านี้ถ้าปีนเขาแล้วไม่เจออะไรก็ไม่มีโอเคไม่มีอะไรก็ประมาณนี้ครับก็อย่าลืมมางัดกล่องด้วยนะครับใช้ปลาห้าชิ้นนะ อย่าลืมนะครับปลาห้าชิ้นนะครับเนื้อปลาอะไรก็ได้อะมันก็มีอยู่เนื้อปลาเดียวใช่ไหมในเกม เออประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับนะก็กับผมเช่นทีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบกดไลค์กดไลค์หน่อยครับดูในสุขภาพนะครับทำไมเรื่องนี้สะอาดไปไปเข้าเวลาแต่ช่วงนี้ก็ร้อนๆเดี๋ยวก็ฝนนะครับก็สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเช่นทีครับกราบสวัสดีครับ ท้ายคลิปครับก็ นะครับมามีเคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งที่หากล่องง่ายขึ้นก็คือให้อาหารน้องแมวนะครับนะ แค่นี้ก็ จัดการนะครับให้อาหารน้องแมวไปเดี๋ยวน้องแมวก็จะพาเราเดินหากล่องเอง นะครับนะ ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ นี่ให้อาหารน้องไป ปั๊บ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 ของดีอยู่ไหนน้อง โอเค ประมาณนี้เขาก็จะบอก นะครับ แต่ว่าผมเลือกไปแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ตอนผมเลือกผมก็ไม่ใช้น้องแมวหรอกครับนะ ผมก็เลือกตรงนู้นกับตรงนั้นทีเดียวเลย อยู่ดีมันก็ฟุกได้ซะงั้นนะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ครับ ไปแหละ
You're so.